สวัสดีครับผมน้องใบบัวฟาร์มครับผมก็กลับมาแล้วครับผมก็ อ่าวัน วัน พุธหน้านะครับผม วันพุธหน้าจะทำการส่งลูกไก่นะครับกับพี่ๆที่จองไว้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นหนึ่ง ลูกเจ้าเดอะฮัทนะครับลูกเจ้าเพชรมณี ลูกเจ้าแสนชัยนะครับผมอ่ะ นี่นะครับผม ก็เตรียมส่งนะครับติดกิ๊บแล้วก็ส่งนะครับผมประวัติผมชัดเจนนะครับ แล้วก็ อ่า ในส่วนของลูกเจ้า ตอหม้อนะครับผม อ่า ก็ รวมอยู่ในนี้แหละ นะครับ สังเกตดูสีเทาๆ นะครับผม ก็พุธหน้าเหมือนกันนะครับผม ก็เดี๋ยว อ่าแจ้งอีกทีว่าจะส่งท่านไหนมั่งแล้วก็ลูกตอหม้อเนี่ยอาจจะส่งเป็นสองชุดนะครับผม ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแจ้งอีกทีหนึ่งโอเคขอบคุณครับกลับมาแล้วครับผมขออภัย นะครับผมสงกรานต์ อ่าไม่ได้ตอบ ลูกค้าท่านไหนเลยมัวแต่เที่ยวนะครับโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ